หลังจากเงินเดือน YouTube ออกนะ แต่ละคนใน เอฟ ซี ก็จะมาละลายทรัพย์นะ เอฟ ซี
อือฮึผมละลายไปหมดแล้วเมื่อเช้า
ละลายไปหมดแล้วจ่ายค่าไฟค่าเน็ตค่า
เมื่อเช้ากัปตันบอกว่าละลายหมดแล้วเงินเดือน
ใช
YouTube
่
ค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ต
แม่ได้เอาสบู่มาไหม
ค่านมลูก
มีสบู่หรือเปล่า
เอามาอยู่
เฮ้ยแปรงสีฟันเราด้วยนะ แปรงสีฟันเราเริ่มเฮี้ยนแล้ว
ดูเธอเลือกเอา
นี่ไงนี่เรื่อง
เธอเลือก
นี่ใน เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะซื้ออันนี้ไปแปรงมันจะบ้ากระมังมันของเด็ก
อยากเลือกไปวาง
นี่ เอฟ ซี
มาเลยถือให้หนักไหม
จะให้ผมเอาของเด็กเฉยเลย เราก็มาหาซื้อ ของที่จำเป็นต้องใช้ในครัวเรือน นี่ที่ล้างจานมันจำเป็น ใน เอฟซี
อ๋อพี่เดจะเอาที่ล้างจานเดิน
ผมต้องเอาแปรงสีฟันสักอันหนึ่ง สิบบาทนะ เอฟ ซี เอาแปรงสีฟันก่อน สิบบาท ก็มาหาซื้อของใช้ในครัวนะ เอฟ ซี หลังจากเงินเดือน YouTube ออกแล้วก็ขายทอง
มาดูหมวกนี่ก็ใหญ่
นะ
หมวกอะไรคะ
โอ้มีของเยอะเลยเนาะ
อะไรกี่บาทเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวเดินไปหาเห็ดอะไร
น่าจะยี่สิบบาทนะ
มันใหญ่มากเลยอ่ะ
อะไรกี่บาทเหรอ
จะติด มันจะติดต้นไม้เปล่า
ติด
ไม่รู้ก็ตึง
มันใหญ่มากเลยอ่ะ
ติดต้นไม้อ่ะน่าจะไม่ไหว
นี่ไงที่ล้างจาน
ซื้อแล้ว
เอาแล้วนี่ไงนี่ไง
นี่ไงพอเดินไปก็
อืม
แต่มันแต่มันก็บังหน้านะ
นี่ไงเจอแล้วนี่
อ๋อใบละหกสิบบาทอ๋อเอาไปดำนาเนาะ
อะไรอีกไหม
ไปเดินเดินดูเลย
นี่ใน เอฟ ซี ก็หา ของที่จำเป็นต้องใช้
น้ำยา
ก็ของเยอะดีเนาะ
นี่ไงหัวไปเปลี่ยนเตาแก๊ส
ไหนอ่ะ
อ๋อเนี่ย เหรอ อันนี้มันหัวใหญ่แล้วใบละสอง ที่ซื้อเมื่อกี้ เกี่ยวไหม
นี่ไงกระปุกปลาร้า
นี่ไงไปซื้อที่ร้านห้องน้ำประจำของห้องใครห้องมันเลย
อืมจะซื้อที่ล้างห้องน้ำนะ เอฟ ซี
เพราะว่าอะไรรู้หรือเปล่าจะได้ไม่ต้องถือไปถือมา
อืม ต่อไปก็ห้องน้ำหลังห้องนั้น เอ่อ
ยึดเลย
ไม่ห้องน้ำห้องนั้นต้องแบ่งแบ่งรับผิดชอบแล้วล่ะ เออให้น้องไอซ์กับปอน เป็นคนรับผิดชอบ สลับกัน ล้างเองพวกผม
อันนี้เขาเย็น
เพราะผมนี่ย้ายมาอีกห้องนึงแล้ว ให้พวกเจ้าใช้ซะห้องนั้น
ใช่
ใช่แบ่งกันเป็นกิจจลักษณะเลยนะ เอฟ ซี
เอาอะไรก็ได้ เอาเอาเอาของอันนี้ก็ได้
อืมยี่สิบบาทเองค่ะไม่เป็นไร
นี่นะ เอฟ ซี ก็มาหาซื้อ
ดูกาย
อุปกรณ์ล้างห้องน้ำ
กามันพัง อ้าเผื่อวันไหนกาน้ำร้อนเรา
ปาร์ตี้
ที่
ไม่รู้ที่ย่างหมูหรือเปล่า
โอ้ แต่นี่เราซื้อ
กาเดี๋ยวซ่อมให้ไม่ต้องซื้อหรอก
ฉันทิ้งแล้ว
นะซึ่งทิ้งแล้ว
ไม่ทัน
ไอ้ยา แค่หูมันหลุดทิ้งเลย โอ้ มีที่ชั่งน้ำหนักหรือเปล่านี่น่าจะใช่นะ
โอ้ชี้สร้างน้ำหนักอะไรพอเถอะตา
อืมอันนี้ช่าง
ไร้สาระ
ชั่งเป็นกรัมไง
แบบทำของเบเกอรี่เอ้ยเขาเรียกอะไรทำเค้กนะ
อ่า นี่รุ่นใหญ่ต้องอันนี้เรา
ดีมากมากเลย
กิโลใหญ่
ซื้อหม้อละอันละร้อยหม้อ
หาซื้อของใน เอฟ ซี ที่จำเป็นต้องใช้
ไม่ใช่เราอยากได้ตาอันนี้ไม่ใช่ที่จำเป็นนะ
อืม
เราเราอยากได้นี่เหรอตาซื้อไปอะไร ดูดิไอ้
เอาอะไรเหรอ
โอ้ย น้ำตาจะไหลซึ้ง
เรื่องอะไรเหรอ
อืม ซึ้งนี่ไง เจอซึ้งไง มันก็เลยน้ำตาจะไหล
อันนี้เราไม่มีเลยนี่นะไอ้
อะไรเหรอกระชอนเหรอ
เออเวลาเราทอดไก่เนาะ ยี่สิบบาทเอง
อืม เหรอเองด้วย นี่ เอฟ ซี ยี่สิบบาทเอง
หรือว่าแบบนี้เอาแบบนี้ใหญ่ดีวะ
อืมอย่าไปเล่นใหญ่ขนาดนั้น
ไม่ใช่มันยี่สิบเหมือนกัน
อันอันยี่สิบก็พอมันยี่สิบตรงไหนนะ ฮะเหรอ นะยี่สิบเหมือนกันแล้ว
นี่ก็ยี่สิบอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
มันไม่ได้แพงหรอกตายี่สิบ
ถูก สอง
อืม
แม้เราจะได้หม้อก็ไม่ได้
ตัวอย่างยี่สิบ
อืม
ทุกอย่างยี่สิบใน เอฟ ซี ของของดีของถูก
นี่นะนี่ก็มีไอ้เนี่ยไอ้
อันนั้นเท่าไหร่แล้ว
สองสามนาทีอะ
นี่ใน เอฟ ซี ก็มาซื้อของนะละลายซับกัน หลังจากเงินเดือน YouTube ออกเยอะมาก
จอย
<laughs> ใช้จนหมดภายในวันเดียว มันเยอะเกิน
อันนี้บอก
ใบละยี่สิบบาท
เอาเมื่อกี้ เมื่อกี้เอาไหน
เกี่ยวนี้
มีของไม่ถนัดไปเลือกได้
ร้อยหนึ่ง
อืม ร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮ้ย ตรงนั้นเขาเขียนว่ายี่สิบนะ
เออพี่
เหรอ เอาเมื่อกี้ไปเอาอันไหนเฮ้ยทำไมเขาเขียนว่ายี่สิบ เฮ้ยไม่ใช่อันนี้คนละอัน
โบราณน่าจะ
นั้น
นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้
ได้แล้ว
อันนี้บอก
อันนี้ที่มันหมดนี่
อ๋อหมดพอดีแล้ว
เออ
อ่าซื้อถ้วยนี่ไหมสัก
นะคะ
ห้าอัน
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปน้องใจคลิป
ไม่ซื้อเหรอ
อืม
นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกัปตันดัมซิ่งด้วยนะคะ
เอาบ๊ายบายทำไมอ่ะ
สวัสดีค่ะ
แมว
ฮะ
ไม่เอาพอแล้วถ้วยเรามีอยู่
ต่อชั่วโมงเดีย่ว
ไม่ใช จะเก็บอันนั้นแล้วก็เอาอันนี้ออกมาใช้
เออใช้ใช้ไปก่อนไม่ต้องเก็บหรอกเราอย่าไปเก็บไว้ถ้วยชามมีเอาไว้ใช้อย่าเก็บ ใช่ไหม เออ
ขัดใจเมียไม่ได้นะ
ไอ้มันซื้อเยอะเดี๋ยวมันเงินจะไม่พอกินข้าวนะ <laughs> ซื้อซื้อเอาตอนปลายเดือนเดือนนี่โอ้หนักอีกนะ เดี๋ยวไปหาขายทองอีกนะ
ไม่เป็นไรหรอกท้องค่อย
แต่ ต้องยั้งยั้งมือไว้ก่อนอย่าเพิ่งซื้อ
ท้องค่อยค่อยจะขายเครื่องเลย ค่ะ
อย่าเพิ่งไปซื้อเยอะขนาดนั้นต้องยั้งมือไว้หน่อย
เฮ้ยพี่น้ำยาล้างจานเอ้ยไม่ใช่ล้างห้องน้ำพี่
ล้างห้องน้ำ
เทป
เดว
เทปใสอะมีไหม
มีหรือเปล่า โอ้ยังไง
หนู
ไป
รองเท้า
ไปเอาเทปใสสักม้วนหนึ่งดิ
น้ำยาน้ำยาล้างห้องน้ำ
ช่วงกลางมองขวามือ
เดี๋ยวไปเอาเทปใสก่อน เอาเทปใสเราหมดแล้วเผื่อไว้ใช้งาน โอ้มีกาวด้วยนะสิ โอ้เทปเยอะเลย นะ โอ้นี่ไง ยี่สิบบาทเทปใสก็ยี่สิบ เอาไว้ใช้นะ เอฟ ซี เพราะว่าเราเวลาเราแพ็คของอะมันไม่มีพี่น้อง กาวแต่ช้างดีไหม
ม้วนเติบไปเลย
กาวแต่ช้างเอาไปหยอดติดติดไม้
ดี
เพราะว่ามันชอบหลุดไอ้ตัวนั้นอ่ะหยอดไว้เลยเนาะ
ตัวใหญ่ไปนี่ตัวเนี้ยติดดี
ใช่
ตัวไหน
ใส่อย่างนี้มันเจ็บเหมือนที่เราใส่
นี่นะ ใช่เหรอ
ไม่น่าใช่
ว่ามันน่าใช่นะมันติดรองเท้าแล้วนี่
ใช่
โอ้ไม่ติดไม่ดีหรอกอันนี้แหละผมเคยใช้อยู่ไอ้หลอดขาวๆนะไม่ค่อยดีเลย มันไม่ติด นี่แหละผมว่ามาตรฐานอยู่ กาวตาช้างนะ เอฟ ซี เอาไว้ติด
อะไรจะซื้ออะไรเลอะเทอะเด้อ
พอแล้วเนี่ยผมสี่สิบบาทผมอะ
มี
โอ้กรอบรูปก็มีเนาะ อันละร้อยนะ เอฟ ซี ยังไม่พอเหรอ โอ้ซื้อเป็ดด้วย โอ้โห
ซื้อสองอันเลยไปจำห้องใครห้องเงิน
โอ้โหเล่นเป็ดอีกต่างหากพี่น้องเลย เฮ้ยอันเดียวก็พอแล้วเป็ดอะ มัน ถ้ามันมีเยอะแล้วมันจะฉีดเยอะเลย
โอ
เอออันเดีย้วก็พอ
ยรำคาญมากเล
เออ
ย รำคาญที่สุดเลย
พอแล้ว พอแล้วไม่ต้องซื้ออะไรเยอะแล้วมั้งนี่ แค่นี้ก็เฉียดพันแล้วมั้งนี่
อะไรวะมาเฉียดพัน
ใช่ปะ
มั่วอีกแล้ว
พักก่อนอย่าซื้อเยอะ เก็บเงินไว้ปลายเดือนบ้าง นี่ เอฟ ซี
แปดสิบ
เรามาลุ้นกันว่ากี่บาทนะ เอฟ ซี ท่าน
หนึ่งร้อย
ลุ้นกันว่ากี่บาทเนาะ เอฟ ซี ของใช้ในครัวเรือน นะ ซื้อแฟบซื้ออะไรไปเอา ซักผ้าใน เอฟ ซี น้ำยาล้างห้องน้ำ พวกสบู่ยาสีฟัน ที่ล้างถ้วยล้างจาน
สี่ร้อยห้าบาท
สี่ร้อยห้าบาท
ยังไม่เกิดฟัน
โอ้อันนี้ก็
สี่ร้อย
ถือว่า โอ้ลดให้ห้าบาทเป็นสี่ร้อยพอดี อ่ะโอ้หนักเลยโอ้ยอ โอ้กัปตันอาสานะสิโอ้
เดี๋ยวแก๊สดู
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยว
ขอบคุณมากครับ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
นี่นะพี่ครับผม โอ้ซื้อตั้งเยอะหมดไปสี่ร้อย เอฟ ซี แสดงว่าของไม่ค่อยแพงนะ เอฟ ซี ทุกอย่างยี่สิบพี่น้อง มาร้านทุกอย่างยี่สิบคุ้ม นะฮะ โอ้คุ้มเลย ฮะ ดูดิ โอ้ข้างหลังเรามาซื้อของอะไรก็มาร้านทุกอย่างยี่สิบดีกว่า
ฟรีอ่ะ
ดูดิมันคุ้มเกินนะ เอฟ ซี
ใช่
เราไปซื้อในห้างเนี่ยไม่ได้นะแบบนี้นะ
ใช่
ซื้อในห้างเนี่ยมีพันอะ ต้องพันกว่า โอ้ฝนจะตกแล้วนี่ ฝนจะตก เราต้องรีบกลับนะ เอฟ ซี เดี๋ยวฝนตกห้ำหัว
ไม่ได้ซื้ออะไรเลยซื้อของ
โอเคครับผม
เหมือนยายตุเลย
ฝากคลิปไว้เท่านี้สวัสดีครับ